นี่ไม่ดีครับออกหลังเส้นไป หนองห้างครับไปทำการลุกอีกครั้งหนึ่ง ผู้รักษาประตูหนองห้าง โยนเข้ามาครับหมายเลขสิบไม่ถึงครับ ผ่านออกมาถึงด้านหน้าหนองห้างครับยังเก็บบอลได้ที่หมายเลขหก แล้วก็เบิ้ลไฟหนองฟางครับเก็บบอลได้ที่หมายเลขสิบสองยังไปต่อไม่ได้หนองห้างครับเข้าทาง ถึงไม่ถึงครับลูกนี้ยังบังในที่สิบเอ็ด สู่สนาม โดยแม่ทัพทัศนี เป็นแม่ทัพลงสู่สนามเตะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นี้ก็เตะไม่ดีครับออกริมเส้นไปเอง หนองฟางครับได้ทุ่ม หมายเลขยี่สิบครับลูกนี้ก็ เป็นประตู เชงครับโฉบบอลไป หมายเลขเก้าบ้านดีครับโฉบอีกครั้งหนึ่งที่ฝั่งซ้ายมือ มีหมายเลขยี่สิบเจ็ดวิ่งทำทาง แล้วก็ส่งต่อลูกนี้ก็เป็นประตูอีกครั้งหนึ่งครับหมายเลขเก้า ถึงหมายเลขสิบเจ็ดอีต้อมรับบอลลงแล้วก็เบิ้ลต่อไปด้านกลาง หมายเลขสิบแปดน้องกวางออกไปทางซ้ายอีต้อมออกไปทางซ้ายมือ เปิดไปทางด้านหน้า เปิดต่อขึ้นมาครับถึงหมายเลขยี่สิบสองบ้านอีต้อม โดนดูน้อยครับสกัดลูกนี้ยังไม่ขาดครับ ดูน้อยไปต่อ เปิดหมายเลขเจ็ด เข้าทางดูน้อยอีกครั้งหนึ่งครับ หมายเลขเก้า ลูกนี้ยังโดนอีต้อมครับสกัดได้ดีแล้วก็
ก่อนดูน้อยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราจะมีฉลากอีกชุดหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งเปิดนะครับเดี๋ยวรอให้เพื่อนก่อน อ่ะเดี๋ยวเพื่อนเปิดก่อน อย่าเพิ่งเปิดนะครับอ่ะเปิดพร้อมกันเลยลูก อ่ะไหนขอดูหน่อย อ่ะอีตอมนะครับอ่ะผลปรากฏว่าอีตอมเข้าที่หนึ่งของสายนะครับ แล้วก็ดูน้อยเข้าที่ดูน้อยมาในเสื้อสีม่วงนะครับ พบกับบ้านสีสุข หมู่ที่หนึ่งมาในเสื้อสีเขียว พร้อมแล้วลงสู่สนามได้แล้วครับ เสียงตบมือดังๆให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับเป็นขวัญและกำลังใจนะครับเยาวชนน้องนุ่งของเรานะครับที่ทำการแข่งขันกีฬาเพื่อต้านยาเสพติดครั้งที่ ยี่สิบห้า นะครับศรีสุขเกมศรีสุขเกม เราได้จัดมาแล้วนะครับ ยี่สิบห้า ปีนะครับของศรีสุขเกม
หมายเลขห้าสิบสี่ครับณัฐนนท์ ยิงครับแม่เดินไปที่บอลครับยี่สิบเอ็ดครับ ของดูน้อยครับ เป็นอาลิสแล้วครับนี่พิมพรมมาครับ ผู้ตัดสินเช็คระยะครับนี่ต้องถอยห่างออกจาก กรอบเขตโทษแล้วครับ ผู้ตัดสินสัญญาณมา แล้วก็ยิง เรียบเรียบเรียบโกล หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ดูน้อยออกนำไปแล้วครับจากจุดโทษจังหวะนี้ครับ โอ้โห
มือดังๆให้แก่นักกีฬาทั้งสองทีม ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านผอ.อสวนะครับผอ.โรงเรียนบ้านเชียงกะดีพร้อมด้วยนายอ่อนศรีนะครับสมานคำนะครับสบตหมู่ที่สี่ นางมโนพรสารพิษนะครับหัวหน้าสำนักปลัดอบตศรีสุข
น้องห้างครับเดินขาตาย บานเจครับตามตีเสมอขึ้นมา สาม หมายเลขหกสิบหก น้องห้างครับรองได้เปิดต่อยครั้งหนึ่งแล้วก็เล่นต่อครับ ไผ่บุญครับรับไม่อยู่ครับ น้องห้างขึ้นนำ สี่ต่อสาม ลูกเมื่อกี้นี่ไม่รับมันก็น่าจะออก หนองห้างครับส่งต่อบ้านเค็งรองไม่ได้ เลื่อนไปเบาๆหนองห้างครับยอด ยังรองไม่ได้บ้านเค็งครับลูกนี้เบิ้ลขึ้นมา แล้วก็ส่งต่อแล้วเคาะเบาๆข้ามมา หนองห้างยังช่วยกันดีลูกนี้อ้าวเพลียงพล้ำครับ ดูครับลูกนี้ผู้ตัดสินว่าอะไรไหม ว่าอะไรครับ มีสัญญาณนกหวีดครับลูกนี้ แต่การลุ้นทำประตูอย่างต่อเนื่องแล้วก็เกือบเสียประตูแล้วก็เกือบได้ประตูของบ้านเค็ง มอง โหนเข้ามาครับลูกนี้หมายเลขสามสิบสี่เปิดยังไม่ขึ้นดีเท่าไหร่ครับโดนน้องกวางสกัดออกได้แล้วก็เข้าทางน้องกวางลูกนี้หนุนต่อขึ้นไว้ไหมไปต่อครับน้องกวางหมุนขึ้นหน้า ยังมีกองหลังครับบ้านเค็งอยู่สองตัวลองบอลไม่ได้ การลุกอีกครั้งหนึ่งครับของศรีสุข โยนลูกนี้ขึ้นไป รอมเอาบอลลงมาได้เข้าทางศรีสุขครับลูกนี้ หมายเลขห้าสิบสี่มองซ้ายและขวาเข้าไปตรงๆครับลูกนี้มีสัญญาณนกหวีด บอลไปคนไม่ไปครับลูกนี้อีต้อมเสียฟาวที่หน้ากรอบเขตโทษตนเอง
ครับ อ่ะ เห็นบ่บ่ผิดก็มีคนทวง นะครับอ่าขอกราบเรียนเชิญนะครับ อ่าเป็นเกียรติให้แก่นักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ คุณพ่อแปลงทิพย์พรหมาประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขนายอ่อนศรีสมานคำนะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข
สัญญาณเปลี่ยนตัวครับ หมายเลขสิบสี่ออกผู้เล่นหมายเลขแปดเข้าแทนครับ เปลี่ยนร้านครับ
ยี่สิบสองต่อสิบหกน้องห้างได้น้องห้างเสิร์ฟ อ่านาดีเปลี่ยนตัวนะคะ
อ่าผู้ช่วยตีจะสกัดได้ไหมผู้ช่วยตีสกัดตรงนี้อ่ายังไม่อยู่ยังไม่อยู่นะครับอ้าวท่านเลขาเลขามองซ้ายมองขวาคือมาหาผมข่อยเนี่ยคนเมียแล้วมาเดินอ่าส่งต่อให้เตี้ยป้าป้า เตี้ยป้าป้าโยนยาวไปให้พี่ประหลัดทันไหม นะครับอ่าพี่ประหลัดมองซ้ายมองขวา จะส่งต่อเอาส่งต่อให้ท่านรองยามนะครับรองยามส่งต่อพี่ประหลัด หนึ่งสองชิงกันอ่า พี่ประหลัดยิงลงดิอ่าติดนายกยิงลงดิอ่าเข้าไหมอ่า นิดเดียวครับอ่าเกือบเข้าครับอ่า ฝั่งผู้นำนะครับชุมชนของเราว่าไง นะ เสียงตบมือดังนะครับสำหรับนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับเรียนเชิญนะครับ นายเสถียรนะครับบุญบรรดานะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าแล้วก็ นายเขืองยอดพันนะครับ สารวัตรกำนันนะครับเป็นเกียรติให้นักกีฬาทั้งสองทีมแล้วก็ท่าน ลันดอนโพล่านะครับ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข เป็นเกียรติให้แก่นักกีฬาทั้งสองทีม ทีมแดง พบกับบ้านหนองกวางพยอง การทั้งสองทีมเราลงสู่สนามฟุตบอลชิงชนะเลิศนะครับคู่นี้นะครับดูเดือดเสียงตบมือดังๆให้แก่นักกีฬาทั้งสองทีม เป็นการชิงชนะเลิศที่สมศักดิ์ศรีนะครับอ่า หมายเลขเก้าหมู่ที่หกพบกับหนองกวางหมู่ที่แปดขอกราบเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรติเป็นเกียรติให้นักกีฬาทั้งสองทีมนะ
Srisook เป็นยังไงครับ Srisook ข้ามไปฝั่งนาดีแล้วนาดีนะครับนาดีนาดี ยังต่อไปนะครับ นาดีได้แต้มสิบเก้าต่อยี่สิบสี่
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคะแนนยังตามอยู่
สูสีมากครับคู่นี้กองเชียร์ฝั่งละห้าร้อยคนนะครับ
วาดีได้แต้ม
ยี่สิบต่อยี่สิบสี่
จะจบสกอร์ได้ไหมได้เซตเดียว
นาดีนะครับเริ่มมาแล้วครับ นาดีได้แต้มยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่
ยังนิ่งนะครับว่าไงยังนิ่งอยู่
พี่รถ นั่งยุ่มด่ากันพี่รถ
ยังรับได้อยู่ลูกดี
โอ้นาดีก็เหนียวครับนาดีเหนียวรับลูกทำได้มาได้ครับ นาดีนาดี มาฝั่ง Srisook แล้วเหนียวทั้งคู่ครับเหนียวทั้งคู่ Srisook ยังไง โอ้งามมากครับ นาดีก็ถือว่าเหนียวนะครับ
สุดยอดสุดยอด
ยี่สิบสองต่อยี่สิบสี่
ตามมาติดติดนาดียี่สิบสองต่อยี่สิบ
วอลเลย์บอลสวยงามครับคู่นี้ เป็นคู่ที่สวยงามในการเล่นนะครับ ไม่รุนแรง
ตบเนี่ย ตากัน
อ้าวไปแล้วไปแล้วใครจะทำได้ก่อนนะครับวิ่งเข้าไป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 นั่งตับตุ๊บตับตับตุ๊บตับตุ๊บตับหมู่สี่ตาตามไปก่อนนะครับหมู่สี่แตะมือถ้าใครไม่แตะมือดูนะครับอย่าให้เนี่ยไม่ให้แตะมือนะครับวิ่งไปลูกนี้ตั้งตั้งให้แตกครับต้องให้แตกไปแล้ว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 แล้วแตะมือขึ้นมาเอาผู้ช่วยนิดผู้ช่วยนิดผู้ช่วยนิด <laughs> เอาวิ่งให้วิ่งให้ไม่เป็นไรมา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 เอานั่งตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับแตกดูนะครับกำลังกรรมการของเราดูนะครับผู้ช่วยนิดผู้ช่วยนิดวิ่งเร็วกว่านี้หน่อยผู้ช่วยนิดผู้ช่วยนิดเอาเร็ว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 เอาไปแล้วครับต่อไปไม่รู้ว่าหมู่ไหนตามนะครับ หมู่สี่เข้าที่หนึ่งหมู่ห้าเข้าที่สอง แล้วก็แล้วก็ว่าไงเอาให้เสร็จครับเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ เอาให้เสร็จครับเอาให้เสร็จยังเหลือบ้านไหนครับ ยังเหลือบ้านไหนเอาเสร็จครับยังเอาไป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 
ใช่